ฮัลโหล มาตอบคอมเมนต์นี้นะคะทุกคนว่าเขาใช้อะไรถึงขาวนะคะ อ่ะ ให้ดูผิวก่อน เวลาโดนแสงคือปังมากอ่ะ น้องขาวสะท้อนแสงเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอะไร นี่นะคะคือสิ่งที่เขาใช้นัมจูนะคะ ใช้จริงเห็นไหม เละเทะหมดแล้ว นี่เนื้อครีมน้องจะเป็นเข้มข้นแบบนี้เลย แล้วก็กลิ่นหอมทุกคน แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะเขินว่ะ <laughs> นี่คือกระปุกที่ใช้ไปแล้วนะคะ คือไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันชอบเหมือนแบบชอบเก็บที่ใช้ไปแล้วอะเหมือนอยากรู้ด้วยว่าเออที่ผ่านมาเราใช้มาทั้งหมดกี่กระปุก นี่นะคะ น้องนัมจูหมดเกลี้ยงทุกกระปุกเลยควักแบบไม่ให้เหลืออะคือประเด็นอะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราใช้มาทั้งหมดกี่กระปุกเว้ยแต่มันอยู่ที่มันเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกไงคะ มันถึงมีกระปุกที่สอง สาม สี่ ห้า หกตามมาทุกคนเก็ตไหมแล้วคือ นี่ก็คือสั่งมาตุนไว้แล้วเป็นคนที่แบบว่าชอบเสียค่าส่งแค่รอบเดียวอะ่ะเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมีรอบต่อไปอยู่ดีหมดกระปุกนี้ก็ต้องซื้ออยู่ดีอะเนาะก็สั่งมาเลยรอบเดียวเก็บเข้าชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระปุกที่ใช้อยู่นะยังไม่หมด